สวัสดีครับผมโอม MerrisMan ครับคลิปนี้นะฮะก็มาทักทายนะครับหลังจากปีใหม่เนี่ยเรายังไม่มีคลิปกันเลยนะฮะก็ถือโอกาสนี้นะครับอวยพรให้กับทุกท่านนะครับมีสุขภาพแล้วก็มีความสุขสำเร็จทุกประการเลยนะฮะในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็มีเรื่องราวที่ต้องดูแลกันอีกแล้วนะฮะคือเรื่องของโควิดนะครับตอนนี้มี season ใหม่มีสายพันธุ์ใหม่เยอะแยะมากมายยังไงดูแลสุขภาพคุณด้วยนะครับใส่แมส ล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็อย่าไปในที่ชุมชนหรือว่าผู้คนเยอะๆแต่ถ้าเกิดวันนี้จำเป็นจริงๆนะต้องมีตัวช่วยนะครับตัวช่วยที่กำลังได้รับความนิยมมากๆตอนนี้ของเรานะครับ ก็คือตัวเม็ดอมฆ่าเชื้อนะครับคือ merris PropolisPlus นะครับตัวนี้นะครับเป็นเม็ดอมนะครับเราสามารถอมได้ออกฤทธิ์หกชั่วโมงตัว Propolis หรือกาวผึ้งเนี่ยนะครับก็ เรื่องของหลักวิจัยไม่ต้องพูดถึงนะสามารถอ่านรายละเอียดในเว็บไซต์ได้นะครับในตัวของ Propolis เองเนี่ยนะครับเขาจะมีฤทธิ์ในการต่อต้านเชื้อไวรัสกับแบคทีเรียนะเมื่อเราอมเข้าไปเนี่ยสังเกตไหมครับเราเคยได้ยินไหมว่าไวรัสมันจะลงคอใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดวันนี้ถ้าเกิดมันมีโอกาสพลาดเข้าไปในลำคอของเราหรือช่องปากของเราเนี่ยนะครับตัว merris PropolisPlus เนี่ยก็สามารถที่จะต้านได้นะครับในตัวไวรัสก็ดีแบคทีเรียก็ดีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่น่าสนใจหลายคนให้ความสนใจมากตอนนี้นะครับขายดิบขายดีมากๆนะครับก็มีคนถามเข้ามาเยอะว่าราคาเท่าไหร่เป็นอย่างไรวันนี้บอกเลยนะฮะกล่องหนึ่งแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้เราอยากให้ทุกคนประหยัดกว่านั้นนะครับซื้อสองกล่องไปเลยฮะในราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทคือตกเฉลี่ยกล่องละหกร้อยหกสิบบาทโดยที่ไม่ต้องเสียค่าส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถส่งฟรีถึงบ้านคุณเลยและให้สิทธิ์คุณเป็น member ด้วยสิทธิ์ของการเป็น member ดีอย่างไรดีมากครับวันนี้ถ้าเกิดคุณไปใช้แล้วและมีเพื่อนถามคุณว่าคุณมันคืออะไรมันคือเม็ดอมอะไรมันช่วยเรื่องอะไรคุณแค่แนะนำเข้าไปสองกล่องคุณจะได้คอมมิชชั่นทันทีนะคุณได้คอมมิชชั่นนะครับสองร้อยกว่าบาทเลยทีเดียวน่าสนใจไหม น่าสนใจนะฮะ มีคน inbox เข้ามาเยอะครับว่า ถ้าไม่มีทุนล่ะไม่มีเงิน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทแต่ว่าอยากจะเอาสินค้าดีๆเหล่านี้ไปบอกต่อเพื่อนๆบ้างนะครับวิกฤตโควิดเศรษฐกิจแบบนี้บางทีไม่มีทุนเลยทำอย่างไรสมัครฟรีเข้ามาครับเราให้สิทธิ์คุณเลยคุณสมัครฟรีเข้ามาแล้วนำ banner ของ banner ของเรานะฮะไปทำการโปรโมทไปทำการบอกต่อเพื่อนๆว่าเอ้ยเดี๋ยวนี้มันมีเม็ดอมฆ่าเชื้อเป็นตัวช่วยเราด้วยนะรับไปเลยครับเซตละสองร้อยเซตละสองร้อยบาทเซตหนึ่งก็คือสองกล่องนะไปแนะนำสองกล่อง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท บริษัทจ่ายคอมมิชชั่นคุณสองร้อยในฐานะที่คุณนำสินค้านะครับแนะนำสินค้าของเราให้เป็นที่รู้จักของทุกๆคนนะก็ก็เป็น ถือเป็นโอกาสที่ดีครับเพราะผมเชื่อว่าบางทีเงิน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทในยุคแบบนี้บางทีมันก็นะคิดเยอะเหมือนกันนะครับนั้นไม่ต้องคิดเยอะนะสมัครเข้ามาเลยไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งไม่ต้องสต็อกไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับคุณหาลูกค้าให้กับเราแจ้งที่อยู่ลูกค้า นะครับการดำเนินการทั้งหมดทั้งสิ้นบริษัทจัดการให้ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยซึ่งคุณก็จะมีรายได้ถามว่าคุ้มค่าไหมคุ้มมากคุ้มกับการลงแรงคุณคิดดูแล้วกันนะครับว่าวันนี้คุณไปขายอะไรได้บ้างที่คุณได้กำไรสองร้อยบาทนะครับดังนั้นวันนี้คุณแค่บอกกล่าวเรื่องดีๆแบบนี้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ คุณได้ไปเลยสองร้อยบาทนะครับแล้วก็มีเพื่อนถามว่าถ้าวันนี้เรามีทุนเราควรจะลงทุนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับคุณจะเริ่มต้นที่สองกล่อง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทก็ได้ถ้าวันนี้คุณมีทุนมันดีตรงที่ว่าหนึ่งนะครับคุณได้ทดลองไปเลยคุณจะได้รู้สึกว่าเอ้ยอมแล้วรู้สึกอย่างไรรสชาติเป็นอย่างไรเวลาใครถามคุณคุณจะได้บอกว่าอ๋อรสชาติมันเป็นอย่างนี้นะครับอมแล้วเป็นอย่างนี้แล้วมันดียังไงมันดีมากๆดีอย่างไรอธิบายเขาฟังได้ก็สามารถลงทุนได้ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทเหมือนกันนะครับแต่ว่าสิทธิ์คุณเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นนะครับคือปกติเซตหนึ่งร้อยให้สองร้อยแต่คนที่ซื้อหนึ่งเซตเนี่ยเราให้สองร้อยยี่สิบในการบอกต่อนะครับบอกต่อเพื่อนๆเอาไปเลยสองร้อยยี่สิบ บาทต่อหนึ่งเซตนะครับและที่สำคัญถ้าวันหน้าคุณขายดีคุณอยากมีทีมขายคุณสามารถสร้างทีมขายได้นะครับสำหรับคนที่เปิดบิล หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองก็แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วแต่สะดวกว่าท่านจะเปิดแบบฟรีเปิดแบบอยากทดลองใช้ไปด้วยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็นคำถามที่หลายคนสอบถามกันเข้ามานะครับใครมีคำถามอะไรดีๆเด็ดๆ <laughs> อยากทราบนะครับไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็นน้ำเมอริสน้ำด่างของเราหรือตัวเม็ดอมฆ่าเชื้อ inbox เข้ามานะครับที่เพจของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ohm merrisman ตอบทุกคำถามนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับเล่าเรื่องเมอริสชีวิต happy กับ ohm merris man ครับ